เปลี่ยนอย่างไร การเปลี่ยนอุปกรณ์เครือข่ายครั้งนี้ dtac ทำการเปลี่ยนทุกเสาสัญญาณทั่วประเทศ โดยแบ่งออกเป็นพื้นที่ เป็นโซน เพื่อวางแผนจัดการอย่างเป็นระบบ ขณะที่ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์เสาสัญญาณหนึ่งต้น ผู้ที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็ยังสามารถใช้งานได้ผ่านการดึงสัญญาณจากเสาต้นข้างๆ แต่อาจจะมีปัญหาสัญญาณที่อ่อนลงบ้าง ขึ้นอยู่กับระยะห่างของเสา ซึ่งเราจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับผลกระทบน้อยที่สุด การเปลี่ยนสัญญาณใหม่แต่ละที่จะต้องใช้พนักงานเข้าไปในพื้นที่โดยตรง ไม่ว่าจะในเมือง พื้นที่ห่างไกล หรือบนเขาจะกลางวันหรือกลางคืน และไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคแบบไหน พนักงาน dtac ก็จะเร่งเปลี่ยนสัญญาณใหม่ให้ได้เร็วที่สุด โดยจะเปลี่ยนครบทั่วประเทศภายในสิ้นปีนี้ รวมเวลาดำเนินการทั้งหมดเกือบ 2 ปี ทั้งนี้ก็เพื่อการให้บริการที่ดีขึ้น และเพื่อความสุขของผู้ใช้งานทุกคน สัญญาณใหม่ Life Network เครือข่ายเพื่อชีวิตที่ดีกว่าจาก dtac